เฮ้ยดรเดียเห็นอะไรตกไหมบนท้องฟ้า
เฮ้ยเห็นเหมือนกันอ่ะไปดูใกล้ๆกันเถอะ
ไปไปดูกัน
ไปไปดูกัน ไปไปดูกัน
เฮ้ยตัวอะไรนี่มันน่าไหมวะ
มันเอาแล้ว
มันเอาต่างนุษย์มนุษย์ต่างดาวเฮ้
แฮ่
เฮ้ยจำได้โดเรมอนเคยให้ไอ้นั่นไว้ คุณไปบ้านซา
กว่าวุ้นแปลภาษา
ที่นี่มันที่ไหนกัน
ที่เนี่ยคือดาวโลก
ข้านั้นมาจากกาแล็กซี่ที่แสนห่างไกล ยานข้านั้นมาพังที่นี่ ว้าว ที่นี่มันน่าสนใจมากเลย ว้าว ข้านั้นอยากรู้จังว่าที่นี่มันมีอะไรบ้าง พาข้าไปทัวร์ที่ระบบสุริยะของเจ้าได้หรือไม่
ได้สิ
ได้สิเดี๋ยวเราจะพานายไป Let's go
Let's go
นี่นะครับก็คือ กาแล็กซี่ของเราเองนะครับ ก็คือกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรานะครับ และที่เห็นเขียนว่า sun ตรงนั้นนะครับ ก็คือระบบสุริยะของเรานะครับ เราจะไปดูระบบสุริยะของเรากันเลยครับ
มีเอิร์ธนะคะ
นี่นะครับก็คือระบบสุริยะของเรานะครับ
สอง
ระบบสุริยะของเราเกิดจากกลุ่มแก๊สเมื่อประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านปีก่อน โดยมีดวงอาทิตย์เป็นจุดศูนย์กลาง โดยมีมวลมากที่สุดถึง เก้าสิบเก้าจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ของระบบนะครับ และยังเป็นแหล่งพลังงานแหล่งเดียวของระบบอีกด้วย ซึ่งดวงอาทิตย์นะครับยังสามารถแผ่พลังงานไปได้โดยรอบของระบบสุริยะ ในรูปแบบคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า มีดาวเคราะห์ทั้งหมด แปด ดวง บริวารดาวเคราะห์ ดาวหาง ดาวดาวเคราะห์น้อย และอุกกาบาต ดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดก็คือดาวพฤหัสบดี มีมวลเป็น สองจุดห้า เท่าของดวงดาวเคราะห์ดวงอื่นๆนะครับ โดยที่ระบบสุริยะของเรานะครับ จะมีดาวเคราะห์ทั้งหมด แปด ดวง โดยแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่มดาวเคราะห์ชั้นในกับกลุ่มดาวเคราะห์ชั้นนอก ซึ่งกลุ่มดาวเคราะห์ชั้นในผมจะยกหน้าที่ให้ให้กับดรเดียนะครับ ได้มานำเสนอนะครับ
โอเคค่ะ โดยดาวเคราะห์ชั้นในนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย สีดวงดาวสีดวงนะคะ ก็คือดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก และดาวอังคารนะคะ โดยเพื่อนๆเนี่ยสามารถไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากแอปพลิเคชันข้างต้นนะคะ โดยจะมีทั้งขนาด ระยะห่างจากดวงอาทิตย์ ความหนาแน่น รูปภาพและข้อมูลต่างๆเลยค่ะ โดยอันดับแรกเลยนะคะ ที่เราต้องรู้จักดาวฤกษ์นะคะ ก็คือดวงอาทิตย์ค่ะ โดยพวกเราต้องมารู้จักข้อมูลจากไอคอนต่างๆเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นรูปภาพสามมิติเลยค่ะ อันนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลทั่วไปเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลมีทั้ง radius ขนาด รัศมีนะคะ และก็ความหนาแน่นนะคะ ทุกคนสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็เป็นโครงสร้างของดาวของดวงอาทิตย์นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นรูปภาพจาก ดาวเทียมค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูดาวเคราะห์ดวงแรกกันเลยนะคะ ก็คือดาวพุธก็คือ Mercury นะคะ โดยเราเนี่ยก็ศึกษาได้จาก ไอคอนต่างๆนะคะ ก็เหมือนกับดวงอาทิตย์เลยค่ะ ต่อไปนะคะ พวกเราเนี่ยก็มารู้จากดาวศุกร์กันต่อเลยค่ะ ก็คือวีนัสนะคะ ก็คือดาวแฝดของโลกกันเลยนะคะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาดูตามไอคอนต่างๆเลยนะคะ ก็เหมือนดาวพุธเลยค่ะ อันนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลทั่วไปเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลมีทั้งโครงสร้างขนาดความหนาแน่นเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็มาดูดาวเคราะห์ดวงที่สามของเรากันเลยค่ะ ก็คือโลกนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Earth นะคะ โดยไอคอนโดยเนี่ยพวกเราก็สามารถมาดูไอคอนตรงนี้ได้เลยนะคะ โดยจะเป็นข้อมูลทั่วไปเลยค่ะ อันนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลต่างๆเลยนะคะ เกี่ยวกับโลกค่ะ มีทั้ง การหมุนรอบดวงอาทิตย์นะคะหนึ่งวันบนโลกมีขนาดเท่าไหร่พวกเราเนี่ยก็สามารถไปศึกษาต่อกันได้เลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยนะคะก็เป็นรูปภาพจากดาวเทียมนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลจากวิกิพีเดียค่ะ ต่อไปนะคะก็มาดูดาวเคราะห์ดวงที่สี่กันเลยนะคะ ก็คือดาวอังคารก็คือมานั่นเองค่ะ โดยเราเนี่ยก็สามารถศึกษาเหมือนกับดาวพุธดาวที่แล้วเลยค่ะ เพราะแอปพลิเคชันนี้ใช้ง่ายมากเลยค่ะ โดยตรงนี้เนี่ยก็เป็นไอคอนต่างๆเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลทั่วไปค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับดาวอังคารนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็เป็นโครงสร้างของดาวอังคารค่ะ อันนี้เนี่ยก็เป็นรูปภาพจาก ดาวเทียมนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็น ข้อมูลจากวิกิพีเดียค่ะ ไปนะคะเราก็จะมาศึกษาดาวเคราะห์ชั้นนอกกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะมอบหน้าที่ให้กับดรภูของเรากันเลยค่ะ บ๊ายบาย
เราจะมาดูดาวเคราะห์ดวงที่ห้าของเรานะครับ ก็คือจูปิเตอร์ดาวพฤหัสบดีของเรานะครับ นี่นะครับก็จะเป็นรูปของดาวพฤหัสบดีนะครับ โดยทุกคนสามารถดูได้ตามไอคอนของเรานะครับ เหมือนกับที่ดรเดียได้นำเสนอมาก่อนหน้านี้นะครับ ต่อไปเราจะมาดูดาวเคราะห์ดวงที่หกนะครับ ก็คือดาวเสาร์นะครับ Saturn นะครับ อันนี้นะครับก็เป็นข้อมูลของดวงดาวเสาร์นะครับ ข้อมูลทั่วไปครับ ข้อมูลต่างๆนะครับก็จะมี radius เอ่อ density gravity length of day length of year นะครับ ก็ดูได้เลยนะครับ และนี่ก็คือโครงสร้างของดาวนะครับ ต่อไปก็ ภาพถ่ายจากดาวเทียมนะครับ ข้อมูลจากวิกิพีเดียครับ เราจะมาดูดาวยูเรนัสเลยนะครับ ดาวเคราะห์ดวงที่เจ็ดของเรานั่นเองครับ ดาวเคราะห์ดวงที่เจ็ดของเราเนี่ยครับ ก็มีข้อมูลทั่วไปครับ ข้อมูลต่างๆดาวโครงสร้างของดาวนะครับ ก็รูปภาพต่างๆนะครับ ที่ถ่ายจากดาวเทียม ต่อไปสุดท้ายดาวเคราะห์สุดท้ายของเรานะครับ ก็คือดาวเนปจูนนะครับ ก็จะมีข้อมูลทั่วไปเหมือนดาวเคราะห์ดาวอื่นๆเลยนะครับ รูปภาพต่างๆนะครับของดาวก็จะมีให้เหมือนเดิมนะครับ ข้อมูลต่างๆเฮ้
เฮ้
หวังว่าคุณเรเลื่อนจะได้ความรู้จากพวกเราสองคนนะครับ
ข้าได้ความรู้เกี่ยวกับระบบสุริยะของพวกเจ้าเยอะมากๆเลย ไหนๆยันข้าก็ซ่อมเสร็จแล้วข้าขอตัวกลับบ้านก่อนละ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่
<laughs> พวกนั้นไม่รู้ซะแล้วว่าข้าคือใคร ข้าจะยกกองทัพมาทำลายระบบสุริยะของพวกมัน <laughs>